นะครับอย่างท่านเรวัชยังไม่ค่อยเคยไปอบรมหลักสูตรอะไรต่างๆแต่ผมเนี่ยไปอบรมมากมาย ดังนั้นผมก็เลยมีเพื่อนเยอะ ผมมีเพื่อนผู้ปรึกษาเยอะมาก เพราะผู้ปรึกษารู้กฎหมายครับ นั้นเวลามีเรื่องอะไรเราสามารถจะถามท่านได้และท่านบอก เพราะเขาเป็นวิทยาทานอยู่แล้ว เขาบอกเราก็เหมือนบอกชาวบ้าน นั้นผมก็จะถาม เพื่อนๆ ที่เป็นผู้ปรึกษาผมมีเพื่อนอัยการเยอะครับ เวลามันมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องจะต้องเกี่ยวกับเรื่องวิธีพิจารณาความอาญาอะไรต่างๆเนี่ย อัยการเขาจะเก่ง เขาก็จะสอนผม ว่ากฎหมายนี้ไปเปิดนะอย่างเช่นว่าเรื่องออกหมาย หมายจับอย่างเงี้ย คนนั้นพูดอย่างนี้คนนั้นพี่อัยการบอกพี่แต้มไปดูมาตราหกสิบนะหกสิบหกป่ะเมื่อวาน หกสิบหกวงเล็บหนึ่ง นั้นจะไปดูมาตรานี้ปุ๊บ ไอ้คนวิพากษ์วิจารณ์ที่วิพากษ์วิจารณ์ผิดถูกแล้วคือคุณไม่ดูมาตราหกสิบหกวงเล็บหนึ่งถ้าดูแล้วเข้าใจเลยและจะเข้าใจศาลด้วยว่าที่ศาลออกเนี่ยใช้ท่านอะไรอำนาจอะไร ที่บางคนก็วิพากษ์วิจารณ์ซ้ายวิจารณ์ไม่ถูกครับ ต้องไปดูตัวนี้ ผมก็เลยมีพวกเยอะ ผมก็มีเพื่อนเป็นทนายอีก หลายคนจริงๆผมเพื่อนผมนี่เป็นทนายทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่จนรุ่นปัจจุบันแม้จะเป็นทนายเซลงเซเลบต่างๆผมรู้จักหมดครับ ทนายเขาก็สู้ความอีกมุมหนึ่ง ทนายเนี่ย เป็นคนบุคคลหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นรู้กฎหมาย สมมติว่า ทนายคนเนี้ย รู้ว่าคนนี้ก็ทำความผิดแหละ แต่เมื่อเขาเป็นอาชีพเขามาจ้าง เขาก็ทำทุกอย่างเพื่อสู้ให้ลูกความเขาครับ นั้นฝ่ายไหนก็แล้วแต่ดังนั้นเวลามันเป็นลูกทุ่งเป็นคนคุกดินเนี่ย นักกฎหมายที่เป็นทนายความจะจะกล้าได้กล้าเสียคุกและพูดตรงๆแถเก่งที่สุดก็คือเพื่อทนาย เดี๋ยวคนบอกเอ๊ะผมไปแซวเดชาบอกไม่ใช่ เดชาก็เพื่อนกันเป็นนักแถเหมือนกัน ชอบนินทาว่ากล่าววันหลังผมจะจุกรูล่วงนาที เป็นเพื่อนรักกันอย่างเงี้ย พวกเขานะคุณจะเห็นไหมทนายทั้งๆที่เขารู้กฎหมายแต่เขาจะแถแถเพื่อให้ลูกความเขา เพื่อจะเอาที่แถเนี่ยเป็นข้อกฎหมายไปต่อสู้หรือไปจับผิดฝ่ายตรงข้ามหรือเพื่อจะใช้ประโยชน์ ในการต่อสู้คดีดังนั้นอย่าไปคิดอะไรมากครับ ทนายทุกฝ่ายมีหน้าที่อย่างนี้ดังนั้นผมก็มีเพื่อน ที่เป็นทนาย นะครับ งั้นพี่เรวัชท่านก็พูดของท่านตรงๆท่านทำหน้าที่ของท่านตรงๆว่าท่านพี่เรวัชไม่ได้หรอกเพราะท่านมีหน้าที่อย่างนั้น แต่ใครจะร้องใครอะไรก็เป็นสิทธิ์ พี่เรวัชก็ต้องไปชี้แจง นะครับ นะครับเหมือนผมผมก็ต้องไปชี้แจงใครด่าผมผมก็ต้องชี้แจงพี่เรวัช ใครด่าท่านท่านก็ไปชี้แจงแต่ต้องไปดูเถนจิตว่า พี่เรวัชแกมีเถนจิต เลวไหม มีเถนจิตชั่วไหม ไม่มี เพราะท่านก็เป็นบุคคลปลดเกษียณเหมือนผมที่ออกมาก็เพื่อทำให้สังคมดีขึ้นนั้นท่านเรวัชกับผมเหมือนกัน เถนจิตเดียวกันความมุ่งหมายเดียวกัน นะครับแต่ลีลาการพูดหรือการทำอะไรมันอาจจะคนละลีลาผมก็อาจจะเป็นสไตล์ของผมพี่เรวัชก็เป็นสไตล์ของผมดังนั้นอย่าไปถือเลยต้องเอาเนื้อหาเอาเถนจิตว่าพี่เรวัชกับผมนั้น มีเถนจิตเดียวกัน
ใช่ เอฟซี
นะครับ
บอก เอฟ ซี บอกว่าท่านเรวัชปรึกษาอัยการฟรีค่ะ ลูกท่านเป็นอัยการนะคะ
นั่นแน่ท่านก็มี ลูกท่านก็เป็นอัยการแล้วท่านก็ไม่ผิดหรอก เอาละแต่ว่าเวลาพูดไปเนี่ยเวลาคือคนบางทีไม่จ่อยคือต้องถาม คืออย่างผมไปออกรายการเนี่ย มีคนบอกเอ๊ะทำไมพูดถึงแต่คนนี้คนนี้ ผมบอกผมไม่พูดยังไงวะ เพราะไอ้คนนี้มันมีปัญหาอยู่แล้วคนเขาก็ถามแต่เรื่องนี้แล้วผมจะให้ไปพูด ในขอในงอได้ไงผมก็ถามในกอแล้วคนบอกเอ๊ะทำไมมาพูดแต่เรื่องนี้ก็มึงจะถามกูดิ ไม่ถามกูก็พูดเรื่องอื่น ใช่ไหมอ้าวพอตอนนี้มีอีกให้ถามอีกคนหนึ่งผมก็พูดอย่างนี้ เพราะถ้าไอ้คนสองไม่มีผมก็ไม่พูดถึงอยู่แล้ว แล้วไม่ต้องกลัวแล้วครับสิ่งที่เราพูดเราเอาประเด็นสังคมที่มีอยู่เอาเหตุการณ์ที่มีอยู่มาพูดมาวิเคราะห์มาวิจารณ์ เอาข้อกฎหมายมาจับและที่สำคัญให้ความรู้ทางกฎหมายในการป้องกันในการช่วยเหลือตัวเองนี่คือหน้าที่ของผม นะไม่เป็นไรครับผมคิดว่าใครจะมาร้องทุกข์ หรือว่าอะไรพี่เรวัชสุดท้ายแล้วเขาคำว่ากฎหมายก็บอกมีเจตนาหรือไม่ คำว่าถ้าทำและไม่มีเจตนาอะไรก็ไม่มีความผิดครับ ผมก็เหมือนกัน ผมก็ไม่มีเจตนาว่าใครเพราะผมก็พูดหลักการกฎหมายและผมเนี่ยพูดเรื่องกฎหมายเป็นหลัก อาจจะมียกตัวอย่างบ้าง อะไรต่างๆก็เอาประสบการณ์เข้ามาอย่างวันนี้ ผมไปบรรยายที่พาด้า เด็กชอบมากเพราะผมเอาทั้งประสบการณ์ เอาโครงการต่างๆเอาเรื่องยาเสพติดเอาเรื่องอะไรที่ผมไปบรรยายอะไรต่างๆเนี่ย ก็มาพูดให้เขาก็ชอบ ผมนี่มีความชำนาญในเรื่องการเรื่องการป้องกัน หรือเรื่องความปลอดภัยเมือง เราจะดูปัญหาความปลอดภัยเมืองยังไงเนี่ยผมมีความชำนาญและผมไปบรรยายหลายที่ แม้แต่เพื่อนผมตอนนี้เป็นนายกอบจภูเก็ตท่านเรวัชอารีรอด ท่านยังแต่งตั้งผมเป็นที่ปรึกษาดูแล ความปลอดภัยให้เกาะภูเก็ตในเรื่องความปลอดภัยเมือง ส่วนการทำหน้าที่อะไรก็เป็นหน้าที่ตำรวจครับเพราะผมไม่ได้เป็นตำรวจแล้วแต่เราไปเขียนวางแผน ให้ว่าเมืองนั้นจะต้องมีความปลอดภัยอย่างไงหนึ่งสองสาม เราจะแก้ปัญหา ผู้ลงผู้ร้ายอย่างไงเราจะแก้ภาพลักษณ์ในอาชญากรรมให้ต่างชาติเขาเห็นว่าเราเอาจริงเอาจังต่อภาพลักษณ์อะไรที่ไม่ดี คดีความอะไรที่ไม่ดีเราควรจะทำอย่างไรและคดีความบางคดีความ ต่างชาติเนี่ยเขาเอาไปวิพากษ์วิจารณ์ประเทศเราเสียหายผมก็ไปวางแผนให้แบบนี้แหละครับ ผมไม่ทำหน้าที่นี้ งั้นผมก็เป็นที่ปรึกษานั้นเวลาผมบรรยายผมก็จะบรรยายเรื่องความปลอดภัยเมือง ธรรมาภิบาล เรื่องความซื่อสัตย์สุจริต ผมก็จะไปหลักสูตรนี้ ไปบรรยายเรื่องผู้นำครับ เวลาผมไปบรรยายตามมหาวิทยาลัยผมจะไปบรรยายเรื่องผู้นำเพราะพวกนี้เขาจะจบปริญญาตรีไปแล้วพอจบปริญญาตรีไปทำงาน พอเป็นปริญญาตรีสมัยนี้เขาเรียกว่าไปเป็นผู้นำแล้ว แล้วเวลาเราจบปริญญาตรีเนี่ยเราจะเป็นผู้นำยังไง เราจะมีจรรยาบรรณในในฐานะผู้ค้ำชายังไง จะมีจรรยาบรรณในฐานะเป็นผู้ใต้บัญชายังไง จะมีจรรยาบรรณในฐานะ ทำงานร่วมกันอย่างไร มันจะมีจรรยาบรรณหมดเลย อันเนี้ยผมก็ไปสอนไปสะกิดใจไปให้แนวความคิด อันเนี้ยจะมีประโยชน์นั้นผมก็จะไปสอนหลักสูตรแบบนี้ และที่สำคัญก็คือไปสอน ประสบการณ์ในการดูแลหรือการบริหารงานบุคคล ซึ่งผมอาจจะมีความชำนาญบ้างและอีกอันหนึ่งก็เรื่องความมั่นคง เรื่องเวลามีม็อบมีการประท้วง ในฐานะเราเป็นนักเจรจาเราจะทำตัวยังไง วันหลังผมจะพูดว่าหลักเจรจานั้นที่สำเร็จนั้นมันเกิดจากอะไร การเจรจานั้นครับพี่เวลาเราไปเจรจาใครเราจะเจรจาให้สงบได้ คนที่มาเจรจาเนี่ยเขาจะดูตัวตนเราก่อน ว่าในฐานะผมเป็นหัวหน้าชุดเจรจาฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายตำรวจเนี่ยเขาจะมาดูตัวตนผมว่าผมเนี่ยเป็นคนน่าเชื่อถือหรือไม่ เป็นคนพูดจริงทำจริงหรือไม่ เป็นคนเอ็นเอียงหรือไม่ เป็นคนที่สามารถจะพูดจาแล้วเชื่อถือแล้วไว้ใจได้ไหมว่าเราพูดแล้วเราเอาสามารถจะไปพูดกับรัฐบาลได้ดังนั้นคนที่มาเจรจากับเราเนี่ยเขาจะเชื่อผมเลย แล้วพอเราไปเจรจาบ่อยๆออกสื่อบ่อยๆวันนี้รัฐบาลมอบให้พลตำรวจตรีวิชัยไปเจรจาเรื่องนี้เรื่องนี้ พอทำเข้าบ่อยๆบ่อยๆปุ๊บกลายเราเป็นคน น่าเชื่อถือจากผู้ชุมนุมเลย มีผู้ชุมนุมกลุ่มหนึ่งเขาเรียกตอนสมัยก่อนผู้ชุมนุมประท้วงเรื่องชาวนาครับ ใครเป็นจาไม่มีทางสำเร็จ ผมไปเจรจาเชื่อไหมโอ้โหแบบกอดคอกอดเนื้อสั่งทำได้หมดเพราะเวลาผมไปเจรจาผมพูดคำเดียวครับบอกว่าพี่น้อง การที่ท่านมาชุมนุมวันนี้ผมเห็นใจมาก แล้วผมบอกให้ฟังว่าการที่พี่มาชุมนุมนั้นแสดงว่าพี่ได้รับความเดือดร้อน แล้วการที่พี่มาชุมนุมนั้นเนี่ยผมเห็นใจเพราะพ่อผมแม่ผมก็ทำนาเช่นเดียวกับพี่น้อง พ่อผมจบภาษีแม่ผมอ่านหนังสือไม่ออกทำนายังตาย นั้นผมก็คือลูกชาวนา ผมพูดแค่นั้นแสดงว่าผมเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกับเขาเห็นไหมครับ ไอ้ตัวตนอันนี้มันแสดงออกเขาไว้ใจเลยนั้นเขาจะพูดให้ผมหมดไม่ได้ต้มเขานะไม่หลอกลวงแต่เราให้เห็นว่าการไปเจรจาผมเนี่ยเป็นมิตรกับเขา คุณพูดอะไรผมทำให้ได้หมด แต่ว่าเราเราไปพูดกับรัฐบาลรัฐบาลจะให้ไม่ให้ ผู้มีอำนาจจะเห็นใจคุณไหมเป็นเรื่องส่วนถ้าเขาไม่ให้ยังไงผมก็เอาคำพูดของรัฐบาลว่าได้ไม่ได้เอามาบอกชาวนาเขาเขารักผม แล้วเวลาชาวนาเพื่อ ที่ทำกินอะไรมาล้อมทำเนียบเขาส่งผมไปหมดเรียบร้อยหมดอ่ะ เสร็จแล้วผู้หน้าชุมนุมมาตกลงได้ผมก็ต้องไปกราบรถกราบเท้าบริษัทบขสขอรถเขาสิบคันรถบัสไปส่งไปกราบรถไฟขอให้รถไฟ ขึ้นรถไฟฟรี กลับบ้านกลับช่องไปดังนั้นเวลามาชุมนุม เรียกหาแต่ผมนะครับเพราะจะได้รับบริการทั้งน้ำทั้งส้วมต่างๆหมด ผู้การแต้มผู้การหูดำ หมดนั้นอันนี้คือ หลักที่เวลาผมไปบรรยายผมก็จะพูดอย่างนี้ ซึ่งมันมีหลักอยู่ผมเขียนหนังสือเล่มหนึ่งคือเรื่องวางปืนใช้ปาก หลังจากผมมาเป็นผู้การแล้วการปราบปรามผมก็น้อยลงแล้ว ไอ้ไปบู๊ไปประหัตประหารใครผมไม่เคยทำแล้วไปทำอย่างเดียวก็คือมาเป็นผู้บริหาร และผมเลยเขียนหนังสือไว้เล่มหนึ่งเรียกว่าวางปืนใช้ปาก วางฟืนขอโทษครับวางฟืนใช้ปาก คือเหมือนเรามาทำงานโดย ใช้ปาก ใช้ความคิด มาพูดแหละ นะครับเลยก็เลยเล่าให้ฟังอ้าวโอเคมีอะไรไหมน้องสาว